เรื่องเล่า studio ภูมิใจนำเสนอ ราชินีซอมบี้ บทประพันธ์อรุณแก้ว บทที่ 5 รอยยิ้มอำมหิต ทั้งสี่คนกำลังลัดเลาะหาทางออกด้วยใจระทึกสุดชีวิต เดชะบุญที่ทั้งสี่คนเดินทะลุมายังซอยเกสต์เฮาส์ของเบลพอดิบพอดี เบลรีบนำเข้าไปในเกสต์เฮาส์ทุกคนตามไปติดๆ เบลพาทุกคนไปที่ชั้น3รีบปิดประตูดิจิตอล เสียงล็อกทำให้ทุกคนโล่งอก แล้วพากันเข้าไปในห้อง 301 ที่คิดว่าน่าจะมองเห็นวิวด้านนอกได้ชัดเจน เจ๊ชายตามไปติดๆ ในขณะที่หญิงสาวสองคนรีบเดินตามเข้าไป เบลค่อยๆแง้มม่านดู ก็พบว่าไอ้หัวแดงกับลูกน้องเดินทะลุมาจุดเดียวกัน แต่พวกมันเดาไม่ถูกว่าพวกเบลหนีไปทางไหน มันเลยเดินวนไปวนมาด้วยความโมโห ทันใดนั้นก็มีเสียงรถยนต์ขับเข้ามา ไอ้หัวแดงหันมองลูกน้อง ก่อนจะรีบวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วขับออกไปทันที เสียงมอเตอร์ไซค์ของมันทำให้รถขับตามได้ไม่ยาก เจ๊ชายกับเบลจำได้ว่ารถของพวกผู้ชายเกาหลีตัวใหญ่ที่เจอที่เกสต์เฮาส์ของเจ๊ชายนั่นเอง รถคันนั้นขับไล่ล่ามอเตอร์ไซค์ของไอ้หัวแดงไป ไม่นานเสียงก็หายเงียบไปทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ยากที่จะเดาว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ท่าทางพวกมันจะคนละแก๊งกัน ในเมียงดงมีกี่แก๊งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เจ๊ก็เพิ่งเห็นไอ้หัวเขียวหัวแดงวันนี้แหละ แล้วเจ๊ชายก็หันไปหาหญิงสาวสองคนที่เพิ่งช่วยมาได้ คุณน้องชื่ออะไรกันบ้างคะ เจ๊ชายหันไปถาม วาดค่ะ หญิงสาวที่ผิวสีน้ำผึ้งร่างสูง รีบแนะนำตัว น้ำค่ะ หญิงสาวอีกคนที่ผิวขาวรูปร่างค่อนข้างท้วมหันมายิ้ม ขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่ช่วยพวกเรา ไม่งั้นป่านนี้วาดกับน้ำจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ สองสาวน้ำตาซึม เบลกับเจ๊ชาย ยิ้มน้ำตาซึมเหมือนกัน เรามาหาทางกลับเมืองไทยด้วยกันนะคะ แล้วทั้งสี่คนก็เข้ากอดกันน้ำตาซึม ก่อนจะผละออกจากกัน เบลรีบหันไปถาม หิวไหมคะ ทานอะไรกันมาบ้างหรือเปล่า สองสาวส่ายหน้า ตอนวิ่งหนี พวกเราจำเป็นต้องทิ้งกระเป๋าเสบียงค่ะ เพราะถ่วงทำให้วิ่งช้า น้ำตอบ ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่มีของกิน รับรองว่าอิ่มแน่ พอมีกันสี่คนก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมากเหลือเกิน เบลกับเจ๊ชายพาน้ำกับวาดไปที่ห้องพักที่ติดกัน โดยที่ห้องนั้นเล็กกว่านิดนึง เพราะเป็นห้องพักสำหรับ3คน แต่วาดกับน้ำไม่มีปัญหา นาทีนี้แค่มีที่นอนก็พอใจแล้ว เบลกับเจ๊ชายให้น้ำกับวาดอาบน้ำตามสบาย ในขณะที่เบลกับเจ๊ชายไปช่วยกันขนของจากห้องของเบลลงมายังห้องพักห้องใหม่ที่ชั้น3ทั้งเสื้อผ้าข้าวของเบลและเสบียงที่เบลตุนเอาไว้ หลังจากนั้นทั้ง4คนก็ช่วยกันทำอาหาร น้ำดีใจมากที่ได้กลิ่นไข่เจียว ในขณะที่ทุกคนน้ำตาไหลเมื่อได้กลิ่นข้าวหุงสุกใหม่ๆ เจ๊ชายยังทอดแฮมเพิ่ม เจ๊ชายหันไปเห็นโหลกิมจิโหลใหญ่ที่วางอยู่แถวนั้น ก็เลยทำแกงกิมจิใส่ทูน่ากระป๋องไว้ซดน้ำด้วย เจอมาขนาดนี้ต้องกินให้หนำใจนะคะทุกคน ระหว่างทำอาหาร เจ๊ชายก็ไล่เปิดตู้ของครัวส่วนกลาง เจอพวกเครื่องปรุงของแห้ง หม้อชาม จานแก้ว กระทะ ช้อนส้อม ตะเกียบอุปกรณ์ในครัวทั้งหมด และแจ็คพอตคือ หนึ่งในตู้นั้นมีน้ำผลไม้ น้ำโซดากระป๋อง น้ำข้าวเกาหลี กาแฟ3 in 1 กล่องใหญ่ๆ2กล่อง และโซจู 5-6 ขวด เจ๊ชายยิ้มหยิบขวดโซจูออกมาทันทีพร้อมยิ้มร่า กว่าจะทำอาหารเสร็จก็มืดแล้ว สายฝนเริ่มโปรยปราย ทำให้อากาศเย็นขึ้นจนรู้สึกได้ชัด ไปกินกันในห้องดีกว่าค่ะ จะได้ดูสถานการณ์รอบๆเกสต์เฮาส์ด้วย ทุกคนเห็นด้วย จึงพากันไปตั้งวงอาหารกันที่ห้องของเบลกับเจ๊ชาย โดยมีเบลเอาเทียนที่เกสต์เฮาส์ใช้ตกแต่งภายในมาจุดทำให้เกิดแสงสว่าง แล้วแง้มม่านออกมาพอสมควร ถ้าเป็นเวลาปกติ ถือว่าบรรยากาศดีมาก เพราะฝนตก อากาศเย็นๆ มีวิวเมียงดงให้มอง ทว่าในยามสิ้นโลกแบบนี้ ที่เมียงดงและโลกมืดมิด บรรยากาศมันช่างหดหู่วังเวงเหลือเกิน แต่เจ๊ชายไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น หยิบเอาขวดโซจู5ขวดมาวาง เจอแต่เรื่องโหดๆ ขออยู่ในโหมดพักใจหน่อยนะคะ จัดไปค่ะ วาดกับน้ำบอกพร้อมกัน ทุกคนดื่มกันตามสบายนะคะ เบลขอไม่ดื่ม กลัวเมาหลับไม่ได้ยินอะไรค่ะ ประตูล็อก2ชั้นขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องเบล เจ๊ชายบอก เวลาเมาเบลหลับไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เบลกลัวจะเดินละเมอออกไป เดี๋ยวจะได้เป็นภาระของทุกคน เบลอ้าง เพราะตั้งใจจะมีสติ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยจะได้มีสักคนที่สติเต็มร้อย แล้วทั้ง4คนก็นั่งรับประทานอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย ในขณะที่3คนรำโซจูไปด้วย พี่ชายทำอาหารอร่อยมากแม่ พี่ทำตั้งแต่เด็กจ้า แล้วทั้งสี่คนก็เริ่มทำความรู้จักกันให้มากขึ้น เริ่มจากเจ๊ชายเล่าก่อน ชายวัย 43 เป็นลูกชายคนสุดท้องของร้านโชห่วยร้านใหญ่ในกรุงเทพที่ขายทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ ทั้งขายหน้าร้านขายออนไลน์มีเป้าหมายทุกเพศทุกวัย ทุกนิสัยการจับจ่าย เจ๊ชายมีพี่น้อง4คน หน้าที่การงานดีเลิศประเสริฐศรี เป็น CEO เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่ หาเงินได้มากมาย ทุกคนจึงลงความเห็นให้ชายดูแลพ่อแม่ ชายจึงได้เงินเดือนจากพี่ๆ ในฐานะที่อยู่บ้านดูแลพ่อแม่ และช่วยพ่อแม่ขายของ และได้เงินเดือนจากพ่อแม่ที่ช่วยดูแลร้าน เจ๊ชายมีเงินใช้ฉ่ำๆ เจ๊ชายไม่ชอบการแข่งขัน ไม่ชอบการออกไปทำงานทุกเช้าจึงแฮปปี้มาก หากเพราะดูแลพ่อแม่มาตลอดแทบไม่ห่างกัน และเป็นน้องรักของพี่ๆ ได้ความรักมาล้นเหลือ เมื่อต้องมาอยู่ไกลแบบนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะได้เจอกันอีกไหม ทำให้เจ๊ชายเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน แต่เจ๊ชายก็ยังมีหวังว่าสักวันจะได้กลับไปหาอ้อมกอดของพ่อแม่และพี่ๆ เจ๊ชายเล่าไปดื่มโซจูไปจนแก้มแดง ตัวแดงไปหมด และคนเล่าต่อมาก็คือเบล นักเขียนบทโทรทัศน์อิสระวัย 27 เบลเล่าง่ายๆว่าตัวคนเดียวพ่อแม่เสียแล้ว เลยไม่ทรมานกับการคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวเท่าไหร่นัก จังหวะเขียนงานจบก็เลยมาพักผ่อนที่เกาหลี แต่ถูกปล้นตีหัวสลบอยู่บนภูเขานำซาน นานจนได้เจอวันสิ้นโลกแบบงงๆ คนต่อมาคือวาด หญิงสาวผิวสีน้ำผึ้งอายุ 25 ปี ที่เป็นลูกสาวของแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ที่เช่าที่หน้าร้านเครื่องเขียนร้านใหญ่ แถวโรงเรียนดังย่านสุขุมวิท วาดเป็นลูกสาวคนเล็ก หลังจากเรียนจบก็ช่วยแม่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว โดยไม่แคร์ใครหลายคนที่ชอบค่อนแคะว่าจบปริญญามาขายก๋วยเตี๋ยว พ่อวาดเสียไปได้5 ปีแล้วค่ะ แม่อยู่คนเดียววาดเป็นห่วง เลยไปช่วยแม่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ส่วนพี่สาวเป็นวิศวกรทำงานอยู่โรงงานที่ระยองค่ะ โชคดีว่าตอนเกิดเรื่อง พี่สาวมารับแม่ไปที่ระยอง แม่กับพี่สาวก็เลยปลอดภัยดีค่ะ วาดเล่าแววตาเศร้าเล็กน้อย ส่วนน้ำอายุ 25 ปี เป็นลูกสาวคนโตของพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกง เป็นเพื่อนสนิทกับวาดตั้งแต่สมัยมัธยม มีน้องชายหนึ่งคนชื่อปลา ยังเรียนมหาวิทยาลัย น้ำทำงานเป็นครีเอทีฟรายการทีวี แต่เพิ่งออกจากงาน เลยชวนวาดมาเที่ยวเกาหลีเพื่อพักผ่อน แล้วค่อยกลับไปหางานใหม่ ตอนเกิดเรื่องพ่อกับแม่และน้องอยู่ในกรุงเทพ แต่เพราะเป็นตึกแถวจึงปิดบ้านแล้วอยู่แต่ในตึก ก่อนที่การสื่อสารจะล่ม พ่อกับแม่วางแผนกับลุงกับป้าและญาติอีกหลายคน จะพากันเดินทางไปบ้านปู่กับย่าที่ต่างจังหวัด ที่เมืองไทยมีตำรวจทหารช่วยเคลียร์ถนนค่ะ และช่วยอพยพคนเดินทางไปต่างจังหวัดด้วย บางค่ายทหารก็เปิดรับคนเข้าไปอยู่ด้านใน วัดหลายวัดเปิดให้คนเข้าไปอยู่ จากการติดต่อครั้งสุดท้าย สถานการณ์ที่เมืองไทยไม่หนักหนาเท่าที่เกาหลีนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไหม เพราะมันมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมมั่วซั่วกันไปหมด ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นเร็วๆด้วยเถอะ เราจะได้กลับบ้านกัน เจ๊ชายวาดหวัง สาธุ สามสาวยกมือขึ้นไหว้พร้อมกัน พลันเบลก็นึกได้ แล้ววาดกับน้ำไปถูกไอ้หัวเขียวหัวแดงตามล่าได้ยังไงคะ วาดเล่าย้อนไป พวกเราลงเครื่องมาช่วงสายของวันเกิดเรื่องค่ะ ตามข่าวอยู่เหมือนกัน พอบ่ายเห็นท่าไม่ดีก็รีบเปลี่ยนไฟล์กลับวันนั้นเลย แต่หาไฟล์ไม่ได้ จะซื้อตั๋วใหม่ก็ไม่ได้ โชคดีที่คุณป้ากับคุณลุงเจ้าของเกสต์เฮาส์ดูแลพวกเราอย่างดี ไม่ให้พวกเราออกนอกเกสต์เฮาส์ พวกเราก็เลยอยู่ที่นั่น จนเมื่อวันก่อนมีใบปลิวตกมาที่เกสต์เฮาส์ค่ะ ใบปลิว เบลแปลกใจมาก วาดหยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงให้ดู เป็นใบปลิวสีขาวเขียนด้วยภาษาไทย เบลหยิบมาอ่าน ประกาศสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล ขอแจ้งให้คนไทยทุกคนทราบว่า ผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทย สามารถติดต่อเดินทางกลับได้ทันที โดยมีเจ้าหน้าที่สถานทูตประจำอยู่ที่สถานีฮงอิก ทางออก 8 ทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เจ๊ชายถึงกับลุกพรวดขึ้นมาดูทันที จริงเหรอ ของจริงหรือเปล่าเนี่ย วาดก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ใบปลิวพวกนี้มีโดนแจกไปทั่วอินซาดงเลยค่ะ ที่นี่ไม่มีนะ เจ๊ชายรีบบอก พอน้ำกับวาดเห็น วาดกับน้ำไม่อยากให้คุณลุงคุณป้าต้องเสี่ยงชีวิตไปส่ง ก็เลยรีบออกจากเกสต์เฮาส์เพื่อเดินเท้าไปที่ฮงแด คุณลุงคุณป้าให้แผนที่มาค่ะ แต่ออกมาได้ไม่นานก็เจอกับไอ้พวกหัวเขียวหัวแดงที่มันขับรถอยู่แถวนั้น พอเห็นพวกเราก็เข้ามาติดต่อทำเป็นคุยดีเหมือนจะช่วยเหลือ ท่าทางเหมือนจะไปส่ง แต่พวกเราไม่เชื่อใจก็เลยบอกจะไปเอง พวกมันโกรธมากจะฉุดพวกเราขึ้นรถ พวกเราสู้จนหนีมาได้ พวกเราวิ่งสเปะสปะไปทั่วเลยค่ะ ไม่ได้ดูทางเลย เอาแต่หนีอย่างเดียว เราแอบหลบพักตามร้านค้าที่ไม่มีคน แต่พวกมันก็ตามล่าไม่เลิก ตอนแรกมันใช้รถ แต่คงเข้าตามตอกซอกซอยไม่ได้ เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ เราหนีกันสุดจิตสุดใจค่ะ จนมารู้ตัวอีกทีก็อยู่เมียงดงแล้ว โชคดีที่พี่สองคนช่วยเราเอาไว้ น้ำยังซาบซึ้งไม่หาย เจ๊ชายกับเบลดูใบปลิวอย่างครุ่นคิด ของจริงหรือของปลอมเนี่ย เราจะได้กลับบ้านกันจริงๆหรือเปล่า ทั้งสี่คนมองหน้ากันอย่างไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้คิดตอนที่สติสัมปชัญญะดีๆกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ทั้งมึนทั้งเมา เบลเตือนสติ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยแล้วดื่มโซจูต่อ เบลไม่ดื่มเพียงคนเดียว ทั้งสี่คนเม้ามอยเรื่องอื่นสนุกสนานใต้แสงเทียนและสายฝนที่โปรยปราย โดยหารู้ไม่ว่ามีสายตามุ่งร้ายคู่หนึ่งจับจ้องมองมาที่ห้องของเบลอย่างไม่ละสายตา มันมองมาอยู่ในมุมมืด แล้วค่อยๆเผยรอยยิ้มอำมหิต เบลหลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ รู้สึกตัวอีกทีก็หันมามองนาฬิกา เห็นเป็นเวลาเที่ยงคืน เบลค่อยๆลุกขึ้นด้วยความกระหายน้ำ หันมองเจ๊ชายที่หลับสนิทในความมืด เบลหันไปหาน้ำดื่มในห้องแต่นึกขึ้นได้ว่าตอนนั่งดื่มโซจูกัน ดื่มน้ำกันไปหมด และที่เหลือเบลกับเจ๊ชายเอาน้ำไปไว้ที่ครัวส่วนกลางแล้ว เพื่อให้น้ำกับวาดหยิบดื่มได้เต็มที่ เบลเลยค่อยๆเดินออกจากห้อง โดยใช้แสงไฟฉายจากมือถือ เพื่อเดินออกไปที่ครัวส่วนกลาง เบลเปิดประตูห้องและเอารองเท้าขัดเอาไว้ ก่อนจะค่อยๆเดินไปตามทาง แต่พอพ้นมุมในส่วนของห้องพักมา เบลก็รีบหมอบหลบทันที เพราะเห็นคนเดินอยู่หน้าเกสต์เฮาส์หนึ่งคน มันใส่เสื้อฮู้ดสีดำ ความมืดทำให้มองไม่เห็นหน้าของมัน เบลหมอบหลบเพื่อไม่ให้มันเห็น มันพยายามลองกดรหัสเปิดประตู กดอยู่หลายทีแต่เปิดไม่ได้ เบลค่อยๆคลานไปแอบมองมันที่เดินวนเวียนอยู่หน้าประตูกระจกของเกสต์เฮาส์ เหมือนพยายามหาทางเข้ามาให้ได้ แต่ทำยังไงก็เข้าไม่ได้ เบลคิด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  เอายังไงดีวะ มันพยายามกดรหัสประตูดิจิตอลอีกครั้ง แต่ก็ยังเปิดไม่ได้ มันเริ่มดันประตูเบาๆ แต่ประตูก็ยังไม่เปิด มันเอาการ์ดมาลองงัดแงะพยายามหาทางเปิดประตูอยู่พักใหญ่ แต่ก็เปิดไม่ได้ เบลลุ้นมาก จู่ๆมันก็หยุดทำทุกอย่าง แล้วมองเข้ามาด้านใน เบลชะงักตกใจ หรือมันจะเห็นเรา ผู้ชายในเสื้อฮู้ดสีดำมองเข้ามา เบลแทบไม่ขยับ ยังหมอบอยู่ที่พื้นในความมืด โดยมีเคาน์เตอร์บัง หากเบลไม่แน่ใจว่าเห็นหรือไม่เห็นจากมุมนั้น ทันใดนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เคาะกระจกทันที ตึง เบลขนลุกไปทั้งตัว มันเห็นเบล เบลกลัวมาก ตัดสินใจรีบคลานกลับไปที่ห้องพักทันที เจ๊ชายยังเมาค้างเพราะดื่มไปเยอะ พอเบลปลุกก็มึนไปหมด มีใครไม่รู้มายืนอยู่หน้าประตูเกสต์เฮาส์ทำท่าจะเข้ามาให้ได้ ไปดูเร็วพี่ เจ๊ชายพยายามตั้งสติที่มีอยู่น้อยนิดแต่ยากเหลือเกิน เลยเดินโซซัดโซเซออกไปกับเบล พอออกมาหน้าห้อง เบลก็เคาะเรียกวาดกับน้ำ ทว่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก น่าจะเมาหลับ เจ๊ชายหันมาบอกเบล ในขณะที่ตัวเจ๊ชายเองก็ยืนโงนเงนมาก เจ๊ชายสะบัดหัวแรงๆ หลายทีเพื่อเรียกสติ แต่ยังมึนมาก ไหวไหมพี่ เบลมองสภาพเจ๊ชายที่พยายามตั้งสติ เจ๊ชายพยักหน้า แล้วเดินนำไป มีเบลเอามือถือส่องไปตามทาง พอใกล้จะพ้นมุมของจุดที่เป็นห้องพัก ก็ย่อตัวลงคลาน มีเบลคลานไปติดๆ เบลลุ้นมาก เพราะเจ๊ชายยังดูมึนๆ สติไม่เต็มร้อย เบลเลยคลานไปข้างหน้าแทน แล้วค่อยๆยื่นหน้าไปดูที่ประตูเกสต์เฮาส์ แต่คนแปลกหน้าหายไปแล้ว เบลพยายามมองไปรอบๆก็ไม่เห็นใคร เจ๊ชายที่ตาพร่าเพราะความมึนเมา พยายามช่วยมองแต่ไม่เห็นใคร น่าจะไปแล้วนะคะพี่ เจ๊ชายพยายามเดินโซซัดโซเซไปแถวประตูกระจก ด้านหน้าเกสต์เฮาส์ มองไปรอบๆด้านนอกเกสต์เฮาส์ เบลรีบเข้ามาบอก อย่าออกไปนะพี่อย่าออกไป เจ๊ชายพยักหน้ามองออกไปนอกประตูกระจกแถวบันได แต่ไม่เห็นใครนอกจากความมืด มันเห็นเบลนะคะ มันต้องกลับมาอีกแน่ๆค่ะ เราต้องระวังให้ดี เห็นหน้ามันหรือเปล่าเบล ไม่เห็นค่ะ มันใส่เสื้อฮู้ดสีดำปิดหน้า เบลเห็นมันพยายามงัดแงะประตูเข้ามา คืนนี้มันจะกลับมาแงะประตูอีกหรือเปล่าคะ ประตูดิจิตอลพวกนี้งัดไม่ได้ง่ายๆหรอกเบล ระบบความปลอดภัยมันสูง ไม่งั้นที่เกาหลีเขาคงไม่ใช้กัน ไปนอนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ว่าจะเอายังไง เจ๊ชายเดินโซซัดโซเซกลับไปห้องพัก เบลมองตาม ก่อนหันไปมองด้านนอกเกสต์เฮาส์อีกที มองลงไปที่บันได เห็นเพียงความมืด แล้วก็มองบันไดขึ้นไปชั้นบน วูบหนึ่ง คล้ายเห็นบางสิ่งบางอย่างวูบไหวในความมืด เบลชะงัก พยายามขยี้ตา พยายามจ้องดูอีกที หากไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด เบลจึงเดินกลับไปที่ห้องพักด้านใน ร่างในเสื้อฮู้ดสีดำมองเห็นว่าเบลเดินกลับเข้าด้านในแล้ว มันจึงค่อยๆเดินลงบันไดมา มันมองตามเบลเข้าไปด้านในเกสต์เฮาส์ ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเลือดเย็น เพราะความหวาดระแวงทำให้เบลนอนหลับๆตื่นๆทั้งคืน จึงมาหลับสนิทตอนที่ฟ้าสว่าง กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็สายมาก เบลลุกขึ้นมองเห็นเจ๊ชายไม่อยู่ที่เตียงก็คิดว่าเจ๊ชายคงจะออกไปที่ครัวส่วนกลาง เบลเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาอาบน้ำ เพราะฝนตกเมื่อคืนทำให้วันนี้น้ำเย็นยิ่งกว่าปกติ แต่เบลก็ทนอาบ หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อย เบลเดินออกมาที่ครัวส่วนกลาง ได้กลิ่นไข่ดาวหอมๆกับกลิ่นกาแฟมาแต่ไกล เบลเดินออกมา เห็นเจ๊ชาย น้ำและวาดนั่งกันที่โต๊ะกินข้าว มองเบลด้วยสายตารู้สึกผิด พี่ขอโทษนะ ไม่น่าพาทุกคนดื่มเลย ถ้าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เจ๊คงไม่มีสติพอที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ วาดกับน้ำก็ขอโทษค่ะ เมาหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย พวกเราสัญญาจะไม่ดื่มอีกแล้วค่ะ เราอยู่ในโลกที่ไม่ปลอดภัยควรจะมีสติตลอดเวลาอย่างที่พี่เบลบอกจริงๆ ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกค่ะ เบลเข้าใจว่าทุกคนเจอมาหนัก อยากจะพักจิตพักใจ ดื่มให้ลืมเรื่องราวร้ายๆที่เจอมาบ้าง เอาเป็นว่าเจ๊จะไม่ดื่มอีกแล้วจนกว่าจะกลับเมืองไทย เจ๊ชายพูดพร้อมกับตักไข่ดาว2ใบ ราดข้าวให้เบล พร้อมยื่นขวดซอสมะเขือเทศให้ ขอบคุณค่ะ เบลยิ้มกินข้าวกับไข่ดาว พร้อมกับมองไปที่ประตูกระจกด้านหน้า คนใส่ฮู้ดเมื่อคืนดูไม่ปกติจุดประสงค์ไม่ดีเลยค่ะ ต้องกลับมาอีกแน่ เราจะเอายังไงกันดีคะ เบลหันไปถามทุกคน เดี๋ยวช่วยกันเอาหนังสือพิมพ์มาปิดด้านหน้าประตูที่เป็นกระจกให้หมดเลย มันจะได้มองเข้ามาด้านในไม่เห็น เจ๊ชายบอกในขณะที่ทุกคนครุ่นคิด เมื่อคืนเบลคิดทั้งคืนเลยค่ะ เบลคิดว่าถ้ามีคนรู้ว่าเราอยู่ที่นี่แล้ว เกสต์เฮาส์นี้อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะมันขึ้นมาได้ง่ายมาก ทุกคนคิดตาม พี่เบลหมายความว่าเราควรย้ายที่อยู่เหรอคะ ใช่ ทุกคนหันมองหน้ากัน จะย้ายไปไหนล่ะคะ น้ำรีบถาม เราลองไปเดินสำรวจกันดีไหมคะ ฝั่งตรงข้ามเมียงดงก็มีตึกน่าสนใจ เบลจำได้ว่าตอนลงมาจากเขานำซาน มีหลายตึกที่ดูน่าปลอดภัย เบลออกความเห็น หรือเราจะไปกันที่ฮงแด ที่ที่ใบปลิวแจ้งเอาไว้ว่ามีเจ้าหน้าที่สถานทูตอยู่ที่นั่น วาดออกความเห็น ในใบปลิวมีตาสถานทูตด้วยนะ เจ๊ชายจำได้ มันอาจจะเป็นกับดักหรืออาจจะเป็นของจริง น้ำเริ่มไม่แน่ใจ ตอนนี้มี2ทางเลือกคือ1ย้ายที่อยู่ 2เสี่ยงไปที่ฮงแด เบลสรุปและหันมองทุกคน ตอนแรกน้ำก็เชื่อนะคะ แต่พอออกมาจากอินซาดงได้สักพัก ก็เจอไอ้พวกหัวเขียวหัวแดง เลยไม่มั่นใจว่าไอ้เรื่องสถานทูตเนี่ยเป็นแผนลวงของพวกมันหรือเปล่า อาจจะใช่หรือไม่ใช่ เบลออกความเห็น ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะคุณน้อง อย่างน้อยตอนนี้เราก็มีกัน4คนน่าจะช่วยเหลือกันได้ เจ๊ชายออกความเห็น เพราะอยากกลับบ้านเหลือเกิน 4คนมองหน้ากันว่าเอายังไงดี เบลคิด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  ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเราก็คงไม่รู้เลยว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่ เบลคิดว่าเราควรเสี่ยงค่ะ พี่ก็คิดว่าควรเสี่ยง ถ้าทุกคนอยากลองเสี่ยงน้ำก็เอาด้วยค่ะ วาดก็เหมือนกันค่ะ ถ้างั้นไปเสี่ยงกันเลยค่ะคุณน้อง เจ๊ชายหันไปหยิบแผนที่รถไฟบนเคาน์เตอร์มากางทันที ปกติเราเดินไปอีกด้านของเมียงดงจะเป็นรถไฟสายสีเขียว สถานีอิจูโรอะไรกะกะเนี่ยค่ะ เจ๊ชายชี้ให้ทุกคนดู สถานีเนี้ยไปลงที่ฮงอีกประมาณ 20-30 นาที แต่ตอนนี้เราต้องเดินนะคะ น่าจะครึ่งวัน เจ๊ชายเอาแผนที่อีกใบมากาง เป็นแผนที่ของกรุงโซลที่ละเอียดกว่า ทุกคนเข้ามามุงดู เดินไปตามแผนที่น่าจะไม่ยากนะคะ เจ๊ชายบอก ที่ยากคือเราไม่รู้เลยค่ะว่ามีอะไรรอเราอยู่บ้าง จะมีไอ้หัวเขียวหัวแดงอีกกี่แก๊ง หรือจะมีผีบ้าอีกกี่ฝูงใหญ่เราก็ไม่รู้เลยค่ะ เจ๊ชายบอก ทุกคนชะงัก พี่เลือกที่จะเสี่ยงกับไอ้หัวเขียวหัวแดงผีบ้าค่ะ ดีกว่ารอเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย อย่างน้อยเราอาจจะได้กลับบ้าน เจ๊ชายแววตามีความหวัง เสี่ยงเป็นเสี่ยงค่ะ เบลตัดสินใจเด็ดขาด วาดกับน้ำก็พร้อมลุย เบลวาดน้ำเก็บของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเป้ ในขณะที่เจ๊ชายเดินไปหากระเป๋าเป้ที่ถูกทิ้งเอาไว้ในเกสต์เฮาส์จนเจอกระเป๋าเป้สีชมพูสดใส เจ๊ชายไม่ได้ใส่ของใช้เพราะไม่ได้ขนอะไรมาจากห้องพักเก่า แต่เอาของกินและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลหยูกยาที่เบลพกมาจากเมืองไทยเอามาใส่ เอาไว้เป็นแผนสำรองฉุกเฉิน เผื่อใบปลิวเป็นเรื่องลวงโลก แล้วเจ๊ชายก็เอากล่องพลาสติกของเกสต์เฮาส์4ใบมาอัดข้าว ใส่ไข่เจียวแฮมทอดยัดใส่ทั้ง4กล่อง เพื่อเอาไปกินระหว่างทาง ทุกคนเอาข้าวกล่องที่เจ๊ชายเตรียมยัดใส่กระเป๋าเป้ของตัวเอง มีของกินและน้ำดื่มติดกระเป๋าไปอีกคนละนิดคนละหน่อย เพื่อไม่ให้หนักเกินไปจนเป็นภาระในการเดินทาง เบลหยิบคัตเตอร์ที่เคาน์เตอร์ไปด้วย ในขณะที่เจ๊ชายก็เอามีดอันเล็กที่ครัวซ่อนไว้ในกระเป๋าเล็กๆข้างกระเป๋าเป้ ส่วนน้ำกับวาดหยิบกรรไกรไปเป็นอาวุธเช่นกัน ก่อนออกเดินทาง เจ๊ชายหยิบแจ็คเก็ตสุดรักและผ้าพันคอสุดหวงที่แม่ถักให้มาพันคอ ทุกคนรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นขึ้น คงเพราะฝนตกเมื่อคืน ก่อนเปิดประตูกระจกเกสต์เฮาส์ด้านหน้า เบลหันมามองเกสต์เฮาส์อีกครั้งด้วยความขอบคุณ ก่อนจะเปิดประตูดิจิตอลออกไป แล้วทุกคนก็สังเกตเห็นรอยเท้าที่ย่ำเข้ามาเพราะฝนตกเมื่อคืน จึงเห็นรอยเท้าทิ้งเอาไว้ชัดเจน จะว่าไปเราย้ายที่อยู่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ดูจากรอยเท้าแล้วไม่น่าปลอดภัยเลย สี่คนมองหน้ากัน ก่อนเจ๊ชายจะพูดขึ้น กลับบ้านกันค่ะทุกคน ทุกคนพยักหน้า แล้วก้าวลงบันไดเกสต์เฮาส์ พอเดินพ้นจากตึกก็รู้สึกได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นขึ้นกว่าในเกสต์เฮาส์ไปอีก เบลจึงขยับผ้าพันคอมาพัน วาดกับน้ำก็เช่นกัน แล้วทั้งสี่คนก็เดินเรียงรายไปตามทาง ด้วยความเงียบทำให้เกิดเสียงน้อยที่สุด มีเจ๊ชายเดินนำหน้า เบลรั้งท้ายคอยดูด้านหลัง ทั้งสี่ชีวิตรู้ดีว่าอาจต้องเจอเรื่องอันตรายเบื้องหน้า หากเมื่อเป็นทางที่อาจจะพากลับบ้านได้ กลับทำให้ใจฮึกเหิม ไม่หวาดหวั่น พร้อมเผชิญหน้า เบลวาดน้ำเจ๊ชาย ค่อยๆเดินไปในขณะที่สายตายังคอยจับจ้อง เผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะวิ่งหลบหลีกเข้าตรงไหนได้บ้าง ทั้งสี่คนเดินพ้นซอย จนถึงซอยใหญ่กลางเมียงดง เพราะสายฝนที่โปรยปรายเมื่อคืนช่วยล้างให้ถนนสะอาดขึ้น คราบเลือดหายไปพอสมควร เจ๊ชายดูแผนที่แล้วชี้ให้เห็นว่าต้องเดินทะลุไปอีกทาง เพื่อไปยังสถานีรถไฟสายสีเขียว แล้วเจ๊ชายก็เดินนำไป โดยมีทุกคนเดินตามอย่างเงียบเชียบที่สุด เบลนึกในใจ ถ้ารอดกลับเมืองไทยได้ ทั้งเจ๊ชาย วาดน้ำและเบลคงกลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายตลอดไป เมียงดงยังคงเงียบเชียบ ถ้าจะพูดก็คือกรุงโซลคงจะเงียบงันเช่นนี้ทั้งเมือง พลันมีเสียงอีการ้อง ทุกคนถึงกับสะดุ้งเฮือก อีกายังร้องอีกหลายครั้งก่อนจะหายไป สี่คนเดินต่อไป หากทันใดนั้นก็เห็นซอมบี้ที่ค่อยๆเดินไปตามทาง 5-6 ตัว ทำให้เจ๊ชายรีบถอย ทุกคนถอยตาม เจ๊ชายชี้ให้ไปอีกทาง ทุกคนรีบเบี่ยงทางไปเข้าอีกซอย ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องลั่นเมียงดง Help me! Help me! ทั้งสี่คนชะงักมองหน้ากัน เสียงผู้ชายนี่ นักท่องเที่ยวแน่เลย ดังมาจากทางไหนเนี่ย เจ๊ชายพยายามเงี่ยหูฟัง เสียงมันก้องไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามาจากทางไหน Help me! Help me! เสียงนั้นยังร้องขอความช่วยเหลือ ใกล้เข้ามา สี่คนมองหน้ากัน เอายังไงดี เอายังไงดี โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ